เฮ้ยลูกเป็นนักร้องเนี่ย แม่งน่าอายมาก แล้วก็ผมมักจะโดน คนมองเสมอว่า หน้ามึงอย่างเงี้ยมันเป็นนักร้องได้ยังไง วันนี้ผมขอข้ามไปครับ วันนี้ขอเป็นนักแต่งเพลงอย่างเดียวครับ ขอเชิญครับ การนักแต่งเพลงเนี่ย ก็ มันก็ใช่ว่าจะเป็นงานที่ มันก็เป็นงานสบายอะแต่ว่ามันก็ใช่ว่าจะเป็นงานที่สบายใจตลอดเวลาหลายคนที่มีแฟนมีเพื่อน มีพ่อมีแม่เป็นนักแต่งเพลงนะครับก็อาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีปัญหาเหมือนกันคือ อาจจะมีการเหม่อลอยบ้าง มีอาการนอนไม่หลับ หัวเถิก มีอาการ เกร็งอ่ะคือคนพวกนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนในนี้ มีอาการเกร็งกว่าคน ปกติมาก ผมก็เคยมานั่งคุยว่าเฮ้ยทำไมพวกเรามันเกร็งวะ ก็เลยคิดว่า จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาที่เราเกร็งอะเพราะเรากลัวว่าเราจะทำ ไม่ได้เหมือนที่เราเคยทำมาก่อนเรากลัวว่าเราจะคิดงานไม่ออก อย่างในภาษาฝรั่งเนี่ย ผมรู้นิดเดียวนะเขาใช้คำว่า writer block นะครับ คือมันเป็นคนที่ เหมือนจะได้เดินหน้าแล้วก็เหมือนจะได้ทำอะไรต่างๆในชีวิตมากแต่ว่า มันมีบล็อกมากั้นมันไว้ไม่ให้มันคิดออก มันมีอะไรบางอย่างในหัวใจทำให้มันไม่กล้าที่จะ แต่งเพลงไม่กล้าที่จะทำหนังไม่กล้าที่จะ ถ่ายรูปไม่กล้าจะทำอะไรก็ตามที่มันถูกดีไซน์มาให้ทำนะครับผมก็เลยมานั่งคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยไอ้บล็อกเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรจริงๆแล้วมันเกิดจาก สิ่งแวดล้อมภายนอกหรือว่ามันเกิดจากใจเราเองนะครับ ก็วันนี้มาดูกันผมคิดว่ามันต้องเกิด จากการลบ3อย่างนี้ออกไปนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ภาพนี้ผมเลือกมาก่อน จะเกิดเหตุการณ์เมื่อวานนะครับก็ขอโทษด้วยจริงๆครับ ผมคิดว่าคนเรา แต่งเพลงไม่ออกคิดงานไม่ออกเนี่ย ส่วนใหญ่มันเกิดจากความเก๊ก เวลาเราเห็นคนเก๊กเนี่ยเราจะมักจะหมั่นไส้ไอ้ความเก๊กเนี่ยมันเกิดจากอะไรความเก๊กมันไม่ได้เกิดว่าเกิดมาแล้วมันเก๊กหรอกผมว่ามันเกิด ส่วนใหญ่คนหล่อๆคนหน้าตาดีมันจะขี้เก๊ก เพราะว่ามันกลัวว่ามันจะไม่หล่อ ไอ้คนที่แต่งเพลงไม่ออกเนี่ยมันเคยแต่งเพลงแล้ว สมัยที่เราแต่งเพลงแรกๆเนี่ย เราแต่งออกหมดแหละแต่พอแต่งแล้วแม่งเสือกดังมาเพลงนึงเนี้ยชิบหายแล้วกู เราก็เริ่มเก๊กเราเริ่มกลายเป็นคนหล่อเราเริ่มกลายเป็นคนหล่อในงานของเราเราคิดว่าเฮ้ยวันหนึ่งถ้าเราไม่หล่อขึ้นมาใครจะมองเราบ้างเนี่ย ดังนั้นผมคิดว่า เราน่าจะลบไอ้ภาพนี้ไม่ค่อยเกี่ยวเลยจริงๆแล้วมันคือ ผมพยายามบอกว่าให้ลบจินตนาการด้านมืดออกนะครับ เรามักจะแบกโลกไว้ในฝ่ามือของเรานะครับ อันนี้เราคิดว่าเรามักจะคิดไปเองว่าถ้าเราแต่งเพลงเพลงหนึ่งแล้วแม่งเสือกไม่ดัง แม่ต้องไม่รักเรา คนรักเราต้องทิ้งเราไป ไม่มีงานจ้างเราต้องแบกพลังเกงกิไว้บนมือ ทุกคนต้อง ทุกอย่างที่เราสร้างมาทั้งหมดเนี่ย มันต้องจากเราไป แต่จริงๆคิดไปเองทั้งเพลงนะครับก็คือผมก็เคยแต่งเพลงแล้วไม่ดังมา เยอะมากนะครับแล้วก็ ทุกวันนี้ ก็ยังพอได้อ่ะอันที่สองนะครับ อันที่สองคือลบกูรูออกนะครับ ภาพที่เห็นนี่คือเป็น search คำว่ากูรูใน Google แล้วมันก็ออกมาเองเป็นอันนี้นะ กูรูเนี่ยอันนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนกันแต่ว่า น่าสนใจดี อ่ะ คือกูรูเนี่ย มันทำให้เราเก๊กเหมือนกัน คือหลายคน เพื่อนเรา แฟนเราหรือใครก็ตามแต่ที่มักจะหวังดีกับเราอันนี้เป็นไม้เฒ่าพยากรณ์ก็จะมองเห็นข้างหน้า เขามักจะหวังดีกับเราแล้วก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยมันชอบคิดว่าตัวเองเป็นกูรูคือเฮ้ยไอเพลงอย่างเงี้ย เอาไปมึงไม่ได้หรอกมึงไม่ดังชัวร์ แต่ว่าสังเกตว่าไอคนที่พูดแบบนี้ได้เนี่ย มันจะไม่ใช่นักแต่งเพลงหรอก คนที่พูดแบบนี้ได้เนี่ยคือมันใช้หลักสถิติเอาว่าเพลงแบบเนี้ยมันได้เว้ย ไองานแบบนี้มันได้คือไอ้คนพวกนี้มันพูดหลังจากที่งานมันออกแล้วไปแล้วมันดังแล้วอะ มันเหมือนกับหมอดูที่บอกแล้วว่า คุณ เป็นนักแต่งเพลงใช่ไหม แล้วก็มีเทปเราอยู่ในมือ อารมณ์นั้นนะครับก็ อันนี้ก็เป็น3ตาเลยครับเป็นกูรูหลายตามาก สังเกตว่าจะมีภาพการ์ตูนหมดเลยเพราะว่า ลบอันที่3ครับ อันที่3นี่ ถ้าแต่งเพลงไม่ออกเนี่ยผมว่า ในใจเราของคนทำงานพวกนี้มันจะมีความที่คิดว่าตัวเองเก่ง แล้วก็ชอบคิดว่าเราสามารถทำทุกอย่างได้เองแล้วเป็นคนใจร้อนที่ เวลาที่ สมมุติเราให้คนนี้อ่ะช่วยทำทำนองให้หน่อยแล้วเขาก็หายต่อมไปเนี่ย เราก็จะมักจะไม่รอเขากูทำเองก็ได้อยากให้ลบความ multitask ของตัวเองออกนะครับ ลบความคิดที่ว่ากูทำได้ทุกอย่างลงนะครับอย่าง นารูโตะจะมีวิชากระจกเงาหมื่นบุปผานะครับ ซึ่งเขา ก็จะแยกร่างแล้วก็ไอคนนี้ก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวคนนี้ก็ไปทำอะไรก็ได้นี่ครับเป็นภาพที่ผมอยากให้ทุกคนทำคือ นารูโตะ จัดสรรทรัพยากรคนได้ดีมากนะครับ คือมีเพื่อนๆที่คอย support หลายๆอย่างนะครับ ก็จริงๆผมว่าคนเรามันอาจจะเคยทำได้ทุกอย่างอาจจะเคยทำเองมาหมดทุกอย่างแต่ว่า เมื่อวันที่เราคิดไม่ออกเนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยว มันก็จะมีเพื่อนเราบางคนที่ ทำได้ดีกว่าเราอย่าง Girl Generation เนี่ยก็จะมี character ต่างกันไป คนนี้ก็นมใหญ่บ้าง คนนี้ก็ ขาสวยบ้างอะไรเงี้ยครับคือเห็นไหมวงดังๆมันจะต้องมี character ต่างกัน นี่คืออันที่จบแล้วครับก็คือเมื่อเราลบ3สิ่งนี้ออกจากชีวิตได้เราก็จะสามารถทำลายบล็อก ที่อยู่ในใจเราได้เหมือนมาริโอในภาคนี้นะครับสามารถเตะทุกอย่างได้เมื่อได้กินเห็ดยักษ์นะครับ เวลาก็ ตื่นเต้นจริงครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ อันนี้ไม่มีอะไรผมอยากเลียนแบบเฉยๆครับขอบคุณครับ